อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 5 เทศกาลธรรมดา พระวรสารของนบุญมาระโกที่เราใช้ในการเดินในเส้นทางของพระวาจาของพระเจ้า อยู่ในบทที่ 1 ข้อ 29 ถึงข้อ 39 ตั้งแต่เริ่มบทแรกของพระวรสารของท่านนบุญมาระโก ท่านรายงานให้เรารับรู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงทำอัศจรรย์มากมาย เป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงการมาถึงของพระอาณาจักรของพระเจ้า แล้วนั้น ในกิจการต่างๆที่พระองค์ทรงทำ ทรงต้องการจะ ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าพระองค์ทรงมา เพื่อประกาศข่าวดีของพระเจ้า คืนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ให้แก่มนุษย์ แล้วนั้นทรงขับไล่ปีศาจซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้ศักดิ์ศรีของมนุษย์ในแต่ละคนนั้นลดน้อยถอยลง ฉะนั้นข่าวดีของพระองค์จึงประกอบด้วยการประกาศข่าวดี แล้วนั้นการขจัดทุกสิ่งที่ไม่ดีในตัวของมนุษย์ เพื่อให้ข่าวดีนั้นเป็นใหญ่ในตัวมนุษย์แต่ละคน ในกิจการแต่ละอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงทำที่นักบุญมาระโกรายงานนั้น ก็จะเห็นว่า มีข่าวดีของพระองค์ที่พระองค์ต้องการจะชี้บอกให้เห็น ว่านี่เป็นข่าวดีที่พระองค์นำมาให้ นี่คือโลกใหม่ที่พระองค์ทรงนำมาเสนอให้นี่คือรูปแบบของพระอาณาจักรของพระเจ้าที่เรา ได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าไปอยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์ นบุญมาระโกบอกว่าหลังจากที่พระองค์ทรงเทศสอนในสารธรรมในวันสะบาโตแล้ว ก็เสด็จกลับมาที่บ้านของแม่ยายของเปโตร พระองค์ทรงต้องการจะบอกโดยนัยยะว่า ข่าวดีของพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นข่าวดีที่มีการพูดมีการเทศมีการสอนเฉพาะในวัด ในโบสถ์ในสารธรรม แต่ข่าวดีของพระเจ้าจะต้องต่อยอดออกมาในบริบทของครอบครัวบริบทของชีวิตประจำวันด้วย จึงจะถือว่าเป็นข่าวดีของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่นบุญมาระโกทำให้เห็น ว่าพระเยซูเจ้าทรงทำให้ข่าวดีของพระองค์ที่พระองค์ประกาศในสารธรรมขับไล่ปีศาจในสารธรรมออกมา ทรงทำต่อในบริบทของครอบครัว ในบริบทของสังคมที่ทุกคนอยู่ และอาศัยอยู่ด้วยกัน ข่าวดี ก็ยังเป็นข่าวดีต่อเนื่อง พระองค์ทรงทำอัศจรรย์รักษาคนเจ็บคนป่วย ซึ่งทำให้ มองได้เห็นชัดเจนว่า อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็เป็นอาการผิดปกติของชีวิตของมนุษย์พระองค์อยากจะคืนความเป็นปกติให้แก่ชีวิตของมนุษย์เพราะนี่คือข่าวดีของพระองค์แล้วนั้นทรงขับไล่ปีศาจ ที่บ้านของเปโตรหน้าบ้านของเปโตรเอง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าข่าวดีของพระองค์เป็นข่าวดีที่ อยู่ในบริบทของชีวิตประจำวัน การที่เข้าไปในสารธรรมการที่ไปโบสถ์การที่ไปวิหารนั้นไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็แยกไปจากที่เหลือของชีวิต การไปร่วมกันภาวนาสวดภาวนาใน1ชั่วโมง2ชั่วโมง จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต่อยอดออกมาในความเป็นจริงและชีวิตประจำวันของเรา นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงตอกย้ำการที่พระองค์ออกจากสารธรรมแล้วก็ประกาศข่าวดีของพระองค์ต่อไปในบริบทของครอบครัวในบริบทของสังคมที่พระองค์ทรงอยู่ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า ข่าวดีของพระองค์เป็นข่าวดีตลอด ทุกครั้งที่มีการเปิดรับข่าวดี คนที่ได้พบกับพระเจ้าแล้ว จะต้องออกมาพบกับพระเจ้าในบริบทความเป็นจริงของชีวิตในแต่ละวันด้วย โดยมีพระวาจาของพระเจ้าที่ชี้นำและขับเคลื่อน การนมัสการพระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นการนมัสการเฉพาะในพิธีกรรมในวิหารในสารธรรมในโบสถ์ แต่การนมัสการพระเจ้านั้นอยู่ในการดูแลเอาใจใส่กันและกันในครอบครัว สร้างสิ่งที่งดงามให้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัว ทำให้เกิดมีความสุขความอบอุ่นและการอยู่ด้วยกันอย่างมีสันตินี่คือการนมัสการพระเจ้าที่ต่อยอดออกมาจากสารธรรม แล้วนั้นในบริบทของการทำงานนั้นก็เป็นการต่อยอด สิ่งที่ได้ทำในสารธรรมในวัดในโบสถ์ กิจการหน้าที่การงานของแต่ละคนนั้นไม่ใช่เป็นการทำงานสักแต่ว่าเป็นการทำงาน แต่เป็นการต่อยอดและสานต่องานสร้างของพระเจ้าให้สมบูรณ์แบบขึ้น ฉะนั้นพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว กิจการที่มนุษย์ทำในงานของเขาแต่ละวันนั้นก็เป็นการต่อยอดงานของพระองค์ให้สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเป็นความสมบูรณ์ในครอบครัว ครอบครัวมีความสุขมีความก้าวหน้าเป็นความสมบูรณ์ในบุคคลที่ทำคนที่ทำงานทำแล้วรู้สึกมีศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้นคุณค่าของตนเองต่อยอด การกระทำของพระเจ้าแล้วก็มีศักดิ์ศรีของการร่วมมือกับพระองค์ในการทำสิ่งต่างๆด้วยกัน เวลาเดียวกันก็เป็นการต่อยอดทำให้สังคมรอบข้างได้ผลประโยชน์จากงานที่เขาทำทั้งหมดเหล่านี้ ก็คือข่าวดีที่พระองค์ทรงต้องการจะมาบอกว่า เป็นข่าวดีที่ต่อเนื่องในทุกบริบท การพบกับพระเจ้านั้นจึงไม่ใช่เป็นการพบกับพระเจ้าในวัดในสารธรรมในโบสถ์ในวิหารแต่เป็นการพบพระเจ้าในบริบทของชีวิตประจำวัน ในกิจกรรมและการกระทำแต่ละอย่างของชีวิตประจำวัน เวลาที่เขาบอกว่าแม่ยายของเปโตรไม่สบายนั้น บอกว่า แม่ยายของเปโตรเป็นไข้ เวลาที่เราได้อ่านเรื่องนี้เราก็มาคิดว่าการเป็นไข้นั้นก็เป็นอาการป่วยธรรมดา ซึ่งสมัยนี้แทบจะมองดูว่าเป็นอาการป่วยที่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หาย แต่ในความเป็นจริงแล้วการเป็นไข้ในสมัยของพระเยซูเจ้า ซึ่งในช่วงนั้นยังไม่มีเพนิซิลลินและยารักษานั้นถือว่าเป็นอาการป่วยที่หนักมาก และถือได้ว่านี่คือ การป่วยที่นำไปถึงความตายได้ตลอดเวลา ฉะนั้น เวลาที่เขา โมโห เกลียดชังและสาปแช่งใครต่อใครในสมัยนั้น เขาก็มักจะสาปแช่งว่าขอให้เป็นไข้ตาย เพราะว่าเป็นการบอกถึงโรคที่หนักมาก ฉะนั้น อาการของแม่ยายของเปโตรจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการเป็นไข้อย่างที่เราคิดในสมัยนี้ พระองค์ทรงดูแลอาการของแม่ยายของเปโตร การกระทำของพระองค์แต่ละอย่าง ล้วนแต่เป็นการชี้บอกถึงข่าวดีและโลกใหม่ที่พระองค์ทรงนำมาให้ ตอนที่พระองค์ทรงไล่ผี ในสารธรรมนั้นพระองค์ทรงใช้คำพูดสั่งให้มันออกไป ในเวลาที่รักษาแม่ยายของเปโตรนั้น พระองค์ไม่ได้ใช้คำพูด แต่ทรงใช้การสัมผัส พระองค์ทรงจับมือของแม่ยายของเปโตร นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะสื่อเป็นข่าวดีให้เห็นเป็นรูปธรรม เพราะว่าในสมัยนั้นการสัมผัส จะเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆ เวลาเดียวกันการที่จะผู้ชายจะสัมผัสผู้หญิงซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พระเยซูเจ้าไม่ได้มองดูบริบท ของสังคมในสมัยนั้นและมีความกลัวเช่นกับที่ทุกคนได้กลัว แต่พระองค์ทรงถือว่าการสัมผัสของพระองค์เป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจของพระองค์ พระองค์ทรงมาเพื่อสัมผัสมนุษยชาติ และอาศัยการสัมผัสของพระองค์นั้นทำให้มนุษยชาติกลับมามีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในทุก แง่ทุกมุมของชีวิต พึงสังเกตว่า พระองค์ทรงรักษาแม่ยายของเปโตร ในวันซาบาโต เพราะว่าเพิ่งออกจากสารธรรม พระองค์ทรงต้องการจะ ยืนยันอย่างที่พระองค์จะทรงยืนยันโดยตลอดว่า วันซาบาโตนั้นเป็นวันของพระเจ้า เป็นวันของกิจการแห่งความรักความดี ทุกวันเป็นวันซาบาโต สำหรับพระองค์เพราะว่าทุกวัน เป็นวันที่ให้โอกาสเราในการทำความดีปฏิบัติความรักเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ปฏิบัติความรักกระทำความดีวันนั้นไม่ว่าจะเป็นวันไหนถือว่าเป็นวันของพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์เป็นวันซาบาโต นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะนำความใหม่มาให้ มนุษย์เรามักจะกำหนดวันในขณะที่พระองค์ทรงบอกว่าทุกวันเป็นโอกาสของการทำความดีของการปฏิบัติความรัก พระองค์ทรงทำสองอย่าง อย่างแรกก็คือ ทรงเข้าไปหาแม่ยายของเปโตร ทรงเข้าไปพบ เผชิญหน้ากับคนป่วย พระองค์ไม่กลัวโรค ของมนุษย์ ทรงเข้ามาเผชิญหน้า กับทุกสิ่งที่มนุษย์ต้องเจอ ไม่มีท่าทีรังเกียจไม่มีท่าทีของความหวาดกลัว นี่คือข่าวดีของพระองค์ที่แสดงออกมาในท่าทีของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงมาเพื่อรักษาและคืนสุขภาพให้แก่ทุกคน ฉะนั้นพระองค์ก็ทรงต้องการจะบอกว่าใครที่ต้องการจะเป็นศิษย์ของพระองค์ต้องมีท่าทีเดียวกัน เข้าหา เผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นปัญหาของบุคคลและร่วมกับเขาในการที่จะแก้ปัญหา ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่เช่นเดียวกับพระองค์ อย่างที่สองที่พระองค์ทรงทำก็คือ ทรง พยุงมือนาง แม่ยายของเปโตรให้ลุกขึ้น เป็นการ สัมผัสของพระเจ้า พลังของพระเจ้าเข้าไปสู่ความอ่อนแอของมนุษย์และทำให้ความอ่อนแอของมนุษย์นั้นหายไปกลับกลายเป็นความเข้มแข็ง และนี่คือ สิ่งที่ทำให้แม่ยายของเปโตรลุกขึ้นมาหายจากไข้ทันทีทันใด ทันทีที่ไข้หายไปจากเธอนั้นแม่ยายของเปโตรก็รับใช้ทุกคน มันเป็นการบ่งบอกให้เห็นชัดเจนว่าใครก็ตาม หลังจากที่ได้พบกับพระเจ้า ได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าแล้วชีวิตกลับกลายเป็นการรับใช้ เป็นการอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมาล้วนเป็นพระพรของพระองค์พระพรนี้จะเป็นพระพรที่เก็บไว้คนเดียวไม่ได้เป็นพระพรที่ ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะเก็บไว้คนเดียวจะต้องต่อยอดออกมาเป็นการรับใช้การดูแลการช่วยเหลือคนอื่นที่อยู่รอบข้างด้วย ฉะนั้นพระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าการรับใช้ของแม่ยายของเปโตรนั้นเป็นการบ่งบอกถึงชีวิตใหม่ ชีวิต ที่มีความรักเป็นที่ตั้ง ชีวิตที่มีการรับใช้ และนี่คือสิ่งที่พระองค์จะตอกย้ำตลอดเวลา ความเป็นใหญ่ของมนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ในการที่มีคนอื่นมารับใช้ แต่ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์อยู่ในการที่รู้จักรับใช้ ทำตัวต่ำต้อยและรับใช้ทุกคนนี่คือความยิ่งใหญ่ ในข่าวดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงต้องการจะนำมาชี้บอก การที่แม่ยายของเปโตรเริ่มรับใช้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าเธอได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการ จะบอกให้เห็นถึงบทบาทของสตรี พระองค์ทรงต้องการจะ เริ่มพันธกิจของพระองค์ด้วยการบอกว่าสตรีแต่ละคนนั้นมีศักดิ์ศรีในการที่จะมาร่วมแผนการของการรักและรับใช้ของพระองค์ในข่าวดีของพระองค์ ฉะนั้นพวกเขา ในขณะที่คนอื่นมองดูว่าเป็นพลเมืองชั้นสองนั้นพวกเขามีศักดิ์ศรีต่อหน้าพระองค์ และพวกเขาสามารถร่วมมือกับพระองค์ในการรับใช้ ในชีวิตของการเทศสอนของพระองค์ก็จะมีสตรีกลุ่มหนึ่งซึ่งติดตามพระองค์ไปและรับใช้ และดูแล พระองค์และบรรดาศิษย์ของพระองค์ในการที่จะประกาศข่าวดีอย่างต่อเนื่อง ข่าวดีของพระองค์นำความเสมอภาคของความเป็นมนุษย์ ให้แก่ทุกคน ข่าวดีของพระองค์นำความเสมอภาคของศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้าให้แก่ทุกคน เวลาเดียวกันพระองค์ทรงต้องการจะชี้บอกให้เห็นว่า ในขณะที่ สมัยของพระองค์ดูผู้หญิงจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งซึ่งต่ำต้อยนั้นพระองค์จะเข้าข้างบุคคลที่ต่ำต้อย เพราะนี่คือ ท่าทีของพระเจ้า พระเจ้าไม่มองดูความต่ำต้อยอย่างที่มนุษย์มอง ฉะนั้นในขณะที่มนุษย์ดูแคลนดูถูกคน พระองค์ทรงเข้าข้างคนที่ถูกดูถูกดูแคลน ฉะนั้นในชีวิตของพระองค์ตลอด3 ปีนั้นพระองค์จะคลุกคลีกับคนยากคนจนที่คนอื่นเขารังเกียจ คลุกคลีกับคนบาปที่คนอื่นเขาไม่อยากจะ คบค้าด้วยพระองค์จะเข้าหาพวกนี้เพราะพวกนี้ต้องการพระองค์มากกว่าใคร พวกเขาด้อยโอกาสพวกเขาถูกขจัดออกจากสังคมทำให้ศักดิ์ศรีลดลงนั้นพระองค์จะยอมไม่ได้พระองค์จะเข้าข้างพวกเขาแล้วก็กู้ศักดิ์ศรีพวกเขาคืนมา ด้วยข่าวดีของพระองค์ด้วยการกระทำของพระองค์ นบุญมาระโกพูดถึงว่าเมื่ออาทิตย์ตกถือว่าวันซาบาโตหมดไปแล้วนั้น ก็จะมีคนจำนวนมากที่นำคนเจ็บคนป่วยคนถูกผีสิงมาอยู่ที่หน้าบ้านของเปโตร มาระโกต้องการจะพูดว่า จำนวนคนนั้นมากถึงขนาดที่แทบทั้งเมืองเลยมาอยู่ที่ต่อหน้าบ้านของเปโตร นี่คือสิ่งที่มาระโกต้องการจะบอกว่า พันธกิจของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลคนจำนวนมากที่ต้องการข่าวดีของพระองค์นั้น พระองค์จะต้องให้ทุกคนได้รับข่าวดีของพระองค์ในเมื่อพระองค์ไม่สามารถทำได้หมด สิทธิ์ของพระองค์จะต้องต่อยอดเพราะว่ามีคนที่ต้องการข่าวดีคนที่รอคอยข่าวดีนั้นมีมากมาย พระองค์ทรงรักษาโรค ทุกคนที่มาอยู่ที่นั่น เป็นการรักษาอาการเจ็บป่วยฝ่ายกายภาพ เวลาเดียวกันพระองค์ทรงขับไล่ปีศาจเป็นการรักษาความเจ็บป่วยด้านจิตใจ ฉะนั้นสองอย่างที่พระองค์ทรงทำให้เห็นเป็นรูปธรรมข่าวดีของพระองค์ ก็คือข่าวดีที่ทำให้คนกลับมามีความเป็นปกติทั้งร่างกายและจิตใจ กระนั้นก็ดีพระองค์ทรงเห็นชัดเจนเลยว่า คนที่มารอการรักษาของพระองค์นั้น มาหาพระองค์ เพื่อรักษาโรค ไม่ได้มาหาพระองค์ในฐานะที่เป็นอาจารย์หรือว่าผู้นำความรอดพ้นมาให้พวกเขายังเข้าไม่ถึง ฉะนั้นพวกเขาจึงมาหาพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่รักษาโรค แต่ไม่ได้มาหาพระองค์ในฐานะที่เป็นพระบุตรของพระเจ้า การรักษาโรคของ แล้วก็การขับไล่ปีศาจนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดการเบี่ยงเบนพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือนำความรอดพ้นมาให้แก่มนุษย์ ฉะนั้นคนมัวแต่มุ่งอยู่กับการรักษาจนกระทั่งไปไม่ถึง ที่มาที่ไปที่พระองค์ทรงต้องการจะทำนั่นก็คือ ให้เกิดมีความรอดพ้น ชีวิตที่สมบูรณ์แบบและได้รับความรอดในแผนการของความรอดและความรักของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำต่อไปในการรายงานของนบุญมาระโก เช้าวันรุ่งขึ้นแต่เช้าตรู่พระองค์เสด็จออกไปจากบ้าน แล้วนั้นไปยังที่สงัด และทรงภาวนาอธิษฐานอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงต้องการจะออกจากบริบทซึ่ง อาจจะทำให้ พันธกิจของพระองค์นั้นไม่ไปถึงเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อจะมาแล้วก็มาพบกับพระบิดาเจ้าตอกย้ำพันธกิจกับพระบิดาเจ้า ในที่สงัดนั้นก็คือสถานที่พบกับพระเจ้า กลับมาหาพระเจ้าเพื่อ เข้าไป สู่เป้าหมายที่พระเจ้าทรงส่งพระองค์มาให้พระองค์ได้มี จุดยืนของพระองค์ที่ชัดเจนนบุญมาระโกพูดถึงการที่พระเยซูเจ้าปลีกตัวไปสวดภาวนา3 ครั้ง ในขณะที่ลูกาพูดถึงการที่พระองค์ปลีกตัวไปสวดภาวนา8 ครั้ง การภาวนาของพระองค์ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปท่องบทสวดหากแต่เป็นการที่เข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า เวลาที่พระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้าพระองค์ก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมนุษย์ ฉะนั้นทุกครั้งที่พระองค์ทรงภาวนา พระองค์ทรงทำให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้ แล้วก็เป็นมนุษย์แท้ในเวลาเดียวกัน ในความเป็นพระเจ้านั้นพระองค์ก็จะสามารถรู้ที่มาที่ไปแล้วก็ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับความเป็นพระเจ้าของพระองค์เวลาเดียวกันความเป็นมนุษย์นั้นก็ต้องขอพลังจากความเป็นพระเจ้า เพื่อจะได้สามารถทำให้ทั้งความเป็นพระเจ้าและความเป็นมนุษย์ในตัวของพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบแล้วก็ควบคู่กันไปอย่างกลมกลืน นี่คือสิ่งที่ นักบุญมาระโกต้องการจะบอกว่าการดำเนินชีวิตของเราถ้าหากว่าไม่มีการที่จะปลีกออกตัวออกไปเพื่อพบกับพระเจ้านั้นโอกาสที่จะผิดเป้าหมายจะมีสูงมาก เราจะดำเนินชีวิตไปแล้วแต่สถานการณ์แต่เวลาที่เข้าไปพบกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะบอกว่าพระประสงค์ของพระองค์คืออะไรให้เราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เป้าหมายชีวิตของเราแต่ละวันนั้นคืออะไร อะไรคือแรงขับเคลื่อนชีวิตของเราในแต่ละวัน เวลาที่พูดถึงความจำเป็นของการภาวนาก็จะมีการยกเหตุผล108ว่าเราจะต้องภาวนาเหมือนกับพระเยซูเจ้า แล้วก็มีความจำเป็นต้องภาวนาเนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์อ่อนแอและอื่นๆนั้น นักบุญออกัสตินบอกว่า เราต้องการสวดภาวนา เราต้องสวดภาวนา เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม้แต่พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าและมนุษย์ในเวลาเดียวกันนั้นยังต้องการสวดภาวนา สาอะไรกับเราซึ่งเป็นมนุษย์อย่างเดียว เรายิ่งต้องการการสวดภาวนามากกว่านั้น ในขณะที่พระองค์ทรงสวดอยู่นั้นนักบุญมาระโกบอกว่าศิษย์ของพระองค์ ออกมาตามหาพระองค์ จนกระทั่งมาพบกับพระองค์แล้วสิ่งแรกที่พวกเขาพูดก็คือทุกคนกำลังตามหาพระองค์อยู่ เหมือนกับเป็นการตำหนิโดยนัยยะว่า มาทำอะไรอยู่ที่นี่ทำไมต้องมาสวดในขณะที่หน้าบ้านนั้นมีคนรอการรักษาจำนวนมากมาย เวลาที่จะสวดนั้นมีแน่นอนแต่ตอนนี้ คนกำลัง ออกันมาอยู่ที่หน้าบ้าน ต้องการจะพบกับพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกศิษย์ของพระองค์ให้รู้ได้อย่างชัดเจนว่า พันธกิจของพระองค์นั้นจะต้องเป็นพันธกิจที่ มีพระบิดาเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นหลัก เป็นผู้ให้เป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ใช่สถานการณ์หรือว่าคนรอบข้างคนจำนวนมากมาทำให้เกิดมีเป้าหมายขึ้น ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงยืนหยัดอยู่ตลอดเวลา คนไม่ได้มากำหนดเป้าหมายของการกระทำของพระองค์แต่เป็นพระบิดาเจ้า และพระประสงค์ของพระบิดาเจ้าเท่านั้นที่เป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำของพระองค์ในแต่ละวัน นี่คือ สิ่งที่ ศิษย์ ต้องการจะบอกพระองค์ และพระองค์รับรู้ พวกเขา กำลังเห็นคนจำนวนมากแบบนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะเปิดตัวให้คนฮือฮาให้คนมารับรู้มีชื่อเสียง นั่นไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ นั่นเป็นความต้องการของศิษย์ของพระองค์ พระองค์ ทรงชี้ให้เห็นว่านี่คือความแตกต่าง หลายๆครั้งศิษย์ของพระองค์มักจะดูจำนวนคนดูว่าคนชื่นชมดูว่าคนฮือฮากันขนาดไหนแล้วก็ชื่นชมมากน้อยขนาดไหนในการทำพันธกิจแต่สำหรับพระองค์นั้นพันธกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องดูว่าสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระบิดาเจ้าและในแผนการของความรักและความรอดของพระองค์มากน้อยเพียงใด ฉะนั้นในขณะที่ศิษย์เอากระแสของสังคมมาเป็นเป้าหมาย พระองค์ทรงเอาแผนการกอบกู้มนุษยชาติของพระบิดาเจ้ามาเป็นเป้าหมายของพระองค์และพระองค์ทรงยืนหยัด ฉะนั้นในเมื่อศิษย์มาหาพระองค์พระองค์ทรงยืนยันว่า ให้เราไปที่อื่นเพื่อเทศสอน เพราะเรามาด้วยจุดประสงค์นี้ เป้าหมายของพระองค์ชัดเจน พระองค์ต้องไป ทุกแห่งเพื่อประกาศข่าวดีและขับไล่ปีศาจ พระองค์ทรงมีเป้าหมายของพระองค์ แล้วก็เป้าหมายนี้ก็คือตัวขับเคลื่อนชีวิตของพระองค์ในแต่ละวัน สิ่งที่พระองค์ทรง กังวล ก็คือการที่คนยึดติดอยู่กับสิ่งอัศจรรย์ สิ่งที่น่าทึ่ง สิ่งที่ทำให้ต้องรู้สึกพิศวง แล้วนั้นไปไม่ถึง แก่นของข่าวดีที่พระองค์ทรงนำมาให้ มันเป็นการที่ทำให้เกิดมีการบิดเบือนขึ้น และทำให้มองดูการประกาศข่าวดีและการกระทำของพระองค์นั้นผิดเพี้ยนไป พระองค์ทรงมา เพื่อ ให้มีการกลับใจ เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้มาเพื่อทำการรักษามีชื่อเสียงคนฮือฮาคนติดตาม สิ่งที่พระองค์ต้องการก็คือให้ทุกคนที่ติดตามพระองค์ได้เข้าไปถึงพระอาณาจักรของพระเจ้าและไม่หยุดอยู่เฉพาะแค่อัศจรรย์สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ถ้ามองดู พันธกิจของพระองค์ มีสองที่ ที่พันธกิจของพระองค์ไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร ที่แรกก็คือนาซาเรตซึ่งเป็นบ้านที่พระองค์อาศัยอยู่ในวัยเด็กของพระองค์ ไปที่นั่นพระองค์ทำพันธกิจอะไรไม่ได้เลย และสถานที่สองนั้นก็คือกาเปอร์นาอุม บ้านที่พระองค์ทรงพักอยู่ในช่วงที่ออกเทศนาสั่งสอน คน ไม่ได้เห็นถึงเป้าหมายที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการเทศสอนและการขับไล่ปีศาจของพระองค์ตลอดจนการรักษาการทำอัศจรรย์ ฉะนั้น ในนบุญมัทธิวบทที่ 11 และข้อที่ 23 บอกชัดเจนว่าที่กาเปอร์นาอุมนั้น คนไม่ได้เข้าไปถึง แก่นของข่าวดีของพระองค์เท่าที่ควร พระองค์ทรงบอกว่า ส่วนเจ้าเมืองกาเปอร์นาอุมเจ้ายกตนขึ้นถึงฟ้าเทียวหรือ ตรงข้าม เจ้าจะตกลงไปถึงแดนผู้ตาย เพราะว่า ถ้าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เจ้าเกิดขึ้นที่เมืองโสโดม เมืองโสโดมก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นเราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษาเมืองโสโดมจะได้รับโทษเบากว่าเจ้า นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทำไมพระองค์จึงต้อง เสด็จไปที่อื่นเพื่อเทศสอน เพราะว่าบางครั้ง คนยังเข้าใจผิด มองดูเป้าหมายของพันธกิจของพระองค์ที่ผิดไปพระวาจาของพระเจ้าในสัปดาห์นี้ก็เชื้อเชิญเรา ให้ทำให้ข่าวดีของพระเจ้า เป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะพบกับพระองค์ เวลาที่เราไปวัดเท่านั้น แต่ข่าวดีนั้นต้องออกจากวัดติดตามเราไปเข้าไปในบริบทของครอบครัวในบริบทของ หน้าที่การงานที่เราทำมีพระเจ้าทรงร่วมชีวิตอยู่ด้วย มีข่าวดีของพระองค์ซึ่งขับเคลื่อนชีวิตของเรา และเมื่อมีพระเจ้าและข่าวดีของพระองค์ ปีศาจก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้สิ่งเลวร้ายก็จะหมดไปจากเรา นี่คือสิ่งที่นักบุญมาระโกต้องการจะสะท้อนให้เราเห็น ในสัปดาห์นี้เป็นพิเศษ มองดูชีวิตของพระเยซูเจ้าที่ทรงมาแล้วสื่อให้เห็นถึงข่าวดีในทุกรูปแบบที่พระองค์ทรงทำนั้นจะต้องเป็นข่าวดีที่ต่อเนื่องในชีวิตของเรา